สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับสวัสดี FC พี่จ่าทุกท่านนะครับ มือนี้กับฝนตกลิ้นครับทางจังหวัดอำนาจเจริญนะครับพี่จ่าปทุมราช อยู่ในคอกงัวครับพี่น้องพาพี่น้องมาเบิ่งงัวแม่ลูกครับ เป็นงัวของพ่อจ่อยครับอยู่บ้านสหกรณ์นิคมตำบลหน้าหว่าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับ ลูกหนาแห้งพี่น้องเอ้ยเป็นงัวโบดครับแม่เพิ่น งัวแม่ลูกลูกตัวแม่ครับแม่สูง139ครับ โคมนี่พ่อจ่อยเปิดไว้ 38,000ครับพี่น้อง 38,000ลูกตั้นตันตั้งสีเลยนะครับพี่น้องเมืองไทยลูกเพิ่น นะครับแม่กับเป็นบรามันลูกผสมครับโบดให้ลูกสุดยอดครับ เลี้ยงลูกดีแห้ง 38,000ครับ ลูกไว้4 เดือนกว่าๆครับพี่น้องเบิง อ้วนหนาเหี่ยวนะครับ นิสัยดีทั้งแม่ทั้งลูกครับ แม่สูง139ขึ้นผ่านมาแล้วประมาณอาทิตย์หนึ่งครับพี่น้องนะครับถ้าอีกประมาณ อีก10 กว่ามื้อพี่น้องไปสังเกตอาการกระสมเลยนะครับ ยังไม่ทันผสมเนื้อแม่เพิ่นจมูกดำคลิปหูดำ ลูกเพิ่นใส่ขุมไว้ครับจมูกดำคลิปหูดำคือกัน ขวัญจับอยู่หมองนางทับนะครับแข้งขาพี่น้องน้ำลางสวย ยาวหนา 38,000ครับต่อรองได้ส่งฟรี100 โลครับพี่น้อง แม่ลูกลูกแม่นะครับ ลูกหน้าหนาจังสี่นิสัยจังเชื่องจังสี่ครับพี่น้อง จับได้บายได้ทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ เป็นงัวโบดเด้อพี่น้องแม่เป็นงัวโบด นี่ครับงัวลูกที่สอง นี่ครับยืนอยู่นะครับ งัวลูกสองยืนอยู่ เพศลูกเพิ่นนะครับ เพศดำโค่นหางไงพ่วงหางดำครับพี่น้อง นี่ครับแม่เพิ่นเป็นงัวโบดนะครับนมกะซีเต้านะครับ เล็บก็เท่ากับปกติดี นี่ครับเพศดำนะครับพ่วงหางดำ ยังกินนมแม่นะครับเด้อยังกินนมแม่อยู่ สูง139บวกลบครับพี่น้อง นะครับสูง139บวกลบเป็นงัวลูกที่สองยืน นะครับ งัวลูกสองยืนนี่ครับเป็นปลามันลูกผสม นี่ครับพี่น้องงัวสีเท่าโบดนะครับให้ลูกพี่น้องสุดยอดหนาเลยนะครับนิสัยดีเด้อ เล็บข้อเท่าปกติดีนะครับ นี่นมสีเต่าครับลูกยังกินนมอยู่ควันจับอยู่หมองนังครับนิสัยเชื่องดีครับพี่น้องครับ สนใจกระโทรมาหาพ่อจ่อยได้ นะครับ นี่เพจเพิ่นสีดำ นะครับพ่วงหางดำ เบิ่งลูกสาวอีกที่หนึ่งพี่ครับลูกเพิ่นพี่น้องเบิ่งต่างข้อครับผูต่างข้อ หนาบ่พี่น้อง สุดยอดครับ38,000นะครับ38,000ต่อรองได้ครับแม่ลูกลูกแม่แม่ ยังไม่ทำผสมครับขึ้นแล้วอาทิตย์หนึ่งนะครับพี่น้องกะ อีกรอบต่อไปกับไปผสมเอานะครับประกันค่าโทรค่าถอนทั้งแม่ทั้งลูก15มื้อครับ ส่วงสุดส่วงจมประกันให้ครับทั้งแม่ทั้งลูกครับพี่น้อง เอานะครับสนใจกะโทรมานะครับใกล้ๆขี่รถมาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องอยู่บ้านสหกรณ์นิคมครับตำบลหน้าหว่าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับ ลูกเพิ่นก็เป็นมั่วโบดทื่อกันนะครับนางหนาๆอ้วนๆผมมักลูกเพิ่นครับอ้วนๆพี่น้อง แม่กับตัวใหญ่ครับสูง139นี่ใส่เสื่องทั้งแม่ทั้งลูกครับจับได้เบิดทั้งแม่ทั้งลูก นะครับจับได้ทั้งแม่ทั้งลูก พี่น้อง นิสัยดีนะครับ นิสัยดีทั้งแม่ทั้งลูก เบิ่งหัวเคียงให้พี่จา อีหล่า ตัวอยู่นี่สองตัวตัวบังเอาบ่ลูก <laughs> หมู่เขาไปเบิดละลูก อ่ะนะครับ38,000แม่ลูกลูกแม่นะครับ ผู้ใดมักงัวสไตล์งัวโบดนะครับ นี่รอบหน้าพี่น้องก็ไปสม พ่อพันธุ์ใหญ่เอา นี่การเลี้ยงลูกเพิ่นพี่น้องงามบ่ โคนหางเปเลดเป็ดนะครับ อันนี้ก็อยากให้เกาขนาดนั้นลุงเนาะ นี่ลูกเพิ่นอุ้ยบันไทยนะนั่งกินนมแม่อยู่พี่น้อง ต้องเท่าท่าลก <laughs> อ่ะกินเก่งครับพี่น้องเอาโคมนี่ครับอยู่บ้านสร้างกอนิคมตำบลหน้าหว่าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับ เฟซบุ๊กได้พี่จาขึ้นให้ครับเบอร์ไลน์กับเบอร์โทรเลยเด้อพี่น้องเด้อโทรมาหาพ่อจ่อยได้ครับมื้อนี้ฝนตกลิ้นนะครับฝนตกลิ้น สำหรับคลิปนี้ครับพี่จ้าปทุมราชครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ